สวัสดีครับพี่น้องฮอดแล้วครับ
บ่รู้ว่าสิไปได้บ่คันไปบ่ได้ก็อ้อมพุ่นแล้ว
เอออ้อมสระโอ้แต่ก็อ้อมสระดีกว่าดิพี่ว่า แต่ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน
บ่ได้บ่ได้ ให้เขาบ่นี่บ่ให้
เขาให้เขาบ่
บ่ให้เขา คนย่างไง
โอ้ยคนย่างหลายแล้วฟิล์มบ่พาไปดอก อ้อมไปพุ่นล่ะ อ้อมเราต้องอ้อมไปนะจ๊ะ
เบิ่งทาง หาทางเข้าก่อน
เออ จำรู้จักทางเขาบ่
โอ้ย
เออ
ที่ไปได้
ต้องอ้อมมันต้องอ้อมน้ำไป
ไปเลี้ยวหม้องเนี่ย
สามแยกข้างหน้า
แยกมุมบ่ล่ะแม่นบ่
แยกข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
เขาเล่นน้ำกันแล้วเขาเล่นเริ่มเล่นแล้วดิ
บัดนี้คนเล่นน้ำหลาย
เรียนจนค่ำ
สงกรานต์จะ สงกรานต์มื้อนี้พี่ก็เริ่มเล่นกันเดี๋ยวยามเตยละ
อืม
นั่นแหละขี่ขากบูขี่เท่ากับมืออื่นนี่แหละ
คือปีไก่คือปีอัน
โอ้ ย
เปิดกระจกให้เขาเจ้าปัด
ผู้น่ะผู้บ่าวผู้สาวหลายบ่
เปิดกระจกเปิดกระจก
มีเด็กน้อยเต็มเลยเขาเล่นให้ขี่รถมาเล่น
อยากเปียกในรถอ่ะทำไงดีอ่ะ
เออรถมึงสิเปียกหั้นแหล้ว
อยากเปียกในรถอ่ะ
รถมึงน่ะสิเปียกอะ
ข้างในก็เปียกอ่ะ
มึงอยากเปียกในรถ มาทางลัดครับพี่น้อง
เขาก็อ้อมไปนี่
ก็อ้อมไป อ้อมไปไหนทางนี้เหรอ
นี่ไง
ใช่
ทางรถขี่ออกมา
ทางน้อยๆนี่นะ
แม่นแล้ว
ออกเด้อรถศิลปินออกออก
รถคันข้างหน้าคือออกมาวะ
แม่มันเนี่ย มันหลบกันไหนบ่ล่ะ
ได้
นี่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 เออหลบเขาก่อน
เออเทพื้นไหมบ่
บอเทโดดแล้ว
อืมเทไหม <laughs> ผมมันมือวาดนึก
ไปไป ทางกับพ่อหลบรถ
หลบรถมอไซค์ได้
หลบมอไซค์ได้แต่หลบรถใหญ่รถบ่ได้ มาพร้อมกันผู้หนึ่งต้องชะลอก่อนเฮ้ยระวังไหลทางเด้อมันเลิกเด้อ อย่าเหยียดสายมาหลายเด้อ
พ่น
โอ้ยอีพอแล้วก็
พ่นสีไหม
เคมด่วน
พุ่นเดี๋ยวไปที่ไหนเอาไปทางนี้เตะ
เขาต้องตรงไป
ตรงไปก่อน
เขาสิได้เข้าหลังเวทีเลยนะ
หลังเวทีไหวๆ จิกแจกเนาะ
สวัสดีแล้ว
สอดแล้วสอดหนนแล้วหนนแล้วหนน
ตึ้ง
เพี้ยลงหัว
ขนาดว่านี่ฝั่งนี้ก็ยังมีรถจอดหลายอยู่
รถมาจอดหลายแล้ว นี่ครับพี่น้องทางมา นี่ อ้อมแต่ต้องอ้อมแต่คนบ่ฮู้จักอ้อมมาว่าเป็นนี่ก็สิบูเข้ามาหน้างานพุ่นละ ก็สิต้องบูเข้ามาแล้ว
แล้วเราถอยนะ
นี่
พี่จากถอยนะก็ถอยไปเจ้า
พากันกลับรถหลายแท้
เขามันเลาะเสือ เขาแวะไปอาบน้ำอยู่ มาปีนั้นก็ฟูอองลองอยู่นี่แหละ
คล้องนี่ฮะ
เอาคือถอย
ไปไม่ได้เลยเปล่า
ถอย แม่นจะมาเลาะงานซื่อ ว่ากันไปเล่นสงกรานต์ไหมนี่นั่นปลาแป้งเต็มตัวอยู่คนลูกๆนี่รถอ๋อมันตัน
พ่อโจมาอยู่นี่มันส่ง
ฟิล์มเธอสิออกยากที่สันเธอเขาไปเลิก
จอดแถวนี้ดูบ่ได้
เขาไม่ได้
อยู่ข้างหน้า
นั่นรถโยมานินเออนี่จอดนี่จอดนี่ นั่นรถโจโยมานินนี่
พ่อโจมาจน จอดจังไดก็ได้ บ่มีรถเข้ามาดอก
ฉันไล่อยู่ในรถ ลงรถไปบูธฮอนๆแบบนี้
ค่ำๆพุ่นละ
จ้าอีเนี่ยบอแล้วลงไปถ่ายคอนเทนต์ไง
บ่
เออ
เอาหนาเขาอีก
หืม
เลี้ยวซ้ายไปจักหน่อยเนี่ย
เนี่ย
เออจอดแล้วเสร็จจะจอด
บ่เป็นหยังดอก
เอาอัน
สุดกับอันข้าวปุ้น
เออเอาสุดน้ำ ไปครับฮอดงานแล้ว มาที่นี่ จอหอกระติดตัวนี้หอกระติดเครื่องปั่น อิหยัง ปิดทางนี่แน่นแล้วเด้ ปิดท้ายแน่นไป ประตูทางนั่นล่ะมักบ่แน่น ย่างย่างย่าง โอ้ขับมาระเบิดแล้วเนาะทางนี้เนาะ <laughs> ขับมาระเบิดโลด เพิ่นถมอะไรเหรอตัวนี้ เห็นไหมปีที่
มื้อนี้เป็นมื้อตลาดพร้อมนะ
เพิ่นถมเลยนี่
มื้อตลาดพร้อมนะมื้อนี้
เป็นตลาดนัดพร้อม
แม่น
เพิ่นโจลงรถไปลงแล้วล่ะว่าบ่มี
ลงแล้ว ดับเครื่องมัน ย่างมาทางนี้บ่
เออยังไปบูตลาดไป มื้อนี้ของกินหลายเด้เนี่ย ให้สายแนนเพิ่นจ่องนาว
แต่งตัวชิวๆ
โอ้ ของขายจั่งใดสิมีเงินซื้อ
ใส่ละเงิน เงียบๆใช่ครับ เงียบก็ดีกว่าเพลงเนาะ
ทันได้เปิด
บ่เงียบก็ดีกว่า
เอ้าตลาด
เขากำลังสิเก็บหรือเปล่า
เออ ตลาดแหมคือของขายหลายแท้ พี่นั่งอยู่เต็นท์ใหญ่
หลายคันบ่มีเวที เดินเลย
เอ้า คนย่างบ่ทันมาฮอดพี้ติฮึใด
มันก็แบบบ่ฮอด
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ซ้าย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  ขวาขวาขวา
เอ้าบ่ได้
ทางตันติ
ได้
ไปเลยเต็นท์ใหญ่เต็นท์ใหญ่
ฮัลโหล
เต้ย มาจากบ้านฟรีมไง นี่นี่ บ้านนางนี่นี่บ้านนางพี่
โอ้โหจัง
มานี่ล่ะ ให้สายเอาอันนี้พาดอัน เออเอาวางไว้เก้าอี้ เอาล่ะ เอาอันนี้ตากให้แหน่ ผึ่งให้หน่อยผึ่งให้หน่อย โอ๊ยอิหยังคือดังแมบ
ปากหลวม
ใช่กึมมากลับมาอยู่วงครับ
เอาฮะ
<laughs>
อีหลี
อุ๊ย เดี๋ยวๆ อย่าฟ้าวกินไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ